ต่อเลยนะคะพี่น้องจ๋าสวัสดีทุกคนอีกรอบนะคะ อันนี้ช่องที่สี่ ที่ลงที่ลงคลิปวันนี้นะคะ เป็นครั้งที่สี่ก็คือช่องเจ๊ตังคนภูไทนะคะฟ้าวอัพคลิปพี่น้องเอ้ยที่เดินทางไปกรุงเทพตอนนี้ตีสี่สี่สิบเอ็ดนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทนะคะสำหรับฮานอยพิเศษในวันนี้นะคะ เอ่อเมื่อวันที่สามตัวเลขที่ออกล่างออกหกศูนย์บนออกสามแปดห้านะคะ ของเฮาก็เกือบแตกแล้วพี่น้องนะคะ ก็เกือบ เกือบถูกอยู่นะสำหรับ สามตัวเราให้ไปห้าแปดศูนย์นะคะ เกือบถูกโต๊ดสองชุด ห้าแปดศูนย์กับห้าแปดหนึ่งนะคะ แต่ของเราเข้าไหมสำหรับฮานอยพิเศษนะคะฮานอยพิเศษของเราเข้าเด้อพี่น้องเด้อนะคะ เราให้มันเข้าไปตัวรองวิ่งลูดเก้ารองแปดมันเข้าไป เอ่อวิ่งลูดแปดนะคะ วิ่งลูดแปดแล้วเราก็เจาะเข้าก็คือแปดห้านะคะ มันเข้าแปดห้านะคะ ส่วนหกศูนย์ของเราไปเข้าอยู่กับฮานอยปกตินะคะ ตัวเลขสลับกันอีกแล้วนะคะ นะ ว่าเป็นอย่างพี่น้องสู้ๆกันต่อไปเนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อกดไลค์กดเลิฟให้ด้วยนะคะ ใครมีอะไรก็ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อถูกผิดยังไงก็ติติงมาได้นะคะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ เหนื่อยอยู่เด้อพี่น้องเฮ็ดตัวเลขแต่ว่ากะ เต็มใจทำให้นะคะ พี่น้องจ๋าก็ ไม่ค่อยมีแห้งเด้อวันนี้ยังเหนื่อยอยู่นะสามวันแล้วที่เพลีย สามวันแล้วที่เพลียแล้วก็วันนี้นอนไม่อิ่ม นอนไม่หลับ ว่าจะไปข้างนอกอย่างนี้นะว่าเราจะไปเอ่อเดินทางไกลสิมันมีความกังวลไง แล้วเมื่อคืนนะคิดตัวเลขก็นอนไม่หลับ เอ๊ะจะทันทำตัวเลขทันหรือเปล่านะคิดว่าจะทำทันหรือเปล่า จะมาอัดคลิปทันไหมนั่นไหมค่ะ เอาพอเป็นหยังเนาะ ดูทุกคลิปจ้าโอ้ยขอบคุณหลายๆพี่น้อง <laughs> อ่านไปทำตอบคอมเมนต์ตอนนี้ล่ะพี่น้อง บางเทื่อก็ลืมวิ่งลูดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพยายามตั้งสติอยู่เด้ บางมื้อก็ลืมวิ่งลูดกะแฟนคลับก็บอกมาเบิ่งคอมเมนต์ให้จังกลับมาบอก มีช่วงก่อนๆนี่นะโอ้ยตัวเลขเข้าตลอดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังเด้อ ชอบฟังน้องตังนะเป็นกำลังใจให้นะขอให้คำนวณเลขแม่นๆต่อไปนะ พี่หนิงไม่ได้ซื้อทุกวันหรอกจ้าถูกบ้างไม่ถูกบ้างขอบคุณนะคะขอบคุณพี่หนิงนะคะ เจ๊ตังคนสวยยายบัวดูทุกวันขอบคุณจ้า ใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องจ้านะคะ ผู้ใดเข้ามาว่าอันท่วงเวลากันอย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อพี่น้องเอ้ย ซื้อเลขกันยังอยากถือเลขเนาะซื้อเลขกันยังอยากได้เงินแม้ว่าเอาผิด <laughs> ซื้อเลขกันยังอยากได้เงินเนาะคนเฮ็ดคลิปก็ต้องอยากได้ยอดไลค์ยอดแชร์เนาะพี่น้องเนาะ นะคะเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องอย่าเครียดอย่าคิดมากนะคะอย่าคิดมากคนทำก็คิดมากปวดหัวพออยู่แล้วนะคะ ขออย่างเดียวขอแต่กำลังใจก็พอแล้วจะได้มีแรงสู้ วันนี้ยังมีแรงอยู่นะคะพรุ่งนี้จะมีแรงต่อไหมถ้าพี่น้องบอกให้แรงก็มีเด้อ ถ้าพี่น้องไม่เอามาให้นะเจ๊ตังจะหมดแรงทันทีเลยนี่ เวลาไลฟ์สดพี่น้องก็เข้ามาติดตามไลน์ได้นะคะเนาะ เออมีคนคอมเมนต์ของเอ่อมีแฟนชายไหมที่ใครเข้ามาดูในเอ่อคลิปอะ บางทีก็ไม่ได้เข้าไปตอบเนาะ ไม่ได้เข้าไปตอบแฟนคลับ บางเทื่อบ่มีเวลาอีหลีเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ฟ้าวเฮ็ดคลิปด้วยนี่ย่านน้องมาน้องนัดตีสี่ ตีสี่สี่สิบห้าแล้วน้องเขยยังไม่มาเลย จะไปกรุงเทพกับเขาไม่ได้เอารถไปนะคะ ก็จะอาศัยติดรถกับเขาไปด้วยพอดีจะไปหาน้องสาวน้องสาวเอ่อล้มไม่สบาย ก็เลยจะไปเยี่ยมเขาหน่อยนะคะ เฮากะไปอยู่เฮือนเพิ่นมันก็บ่สะดวกคือเฮือนเฮาแล้วเนาะเฮาอยู่นี่เฮาผัดสะดวกเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลยฟ้าวเฮ็ดซะดีกว่า รีบทำอะไรอะไรให้มันเสร็จก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวจะบอกตัวเลขนะแป๊บนึงแป๊บนึง ปวดหัวได้เครียดมากก็ปวดหัวนะจ๊ะ เจ๊ อยากเว้าหลายโพดเด้อว่าซั่นลูกค้าว่าเอาแฟนคลับว่า ขอพูดหน่อยเฮ้อ ถ้าไม่พูดแล้วมันก็ไม่รู้จะเอาเวลาอะไรเนาะมาให้ ขอเวลาสิบนาทีอ่ะ ก่อนสิบนาทีนี้ก็ต้องบอกตัวเลขพี่น้องอยู่แล้วนะคะ พี่น้องก็อาจจะเสียเวลาแต่ว่าเจ๊ตังก็ ตั้งใจทำตัวเลขให้นะคะเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาดู เป็นกำลังใจให้ โอเค จะให้แล้วล่ะ สำหรับฮานอยพิเศษนะคะฮานอยพิเศษ ตัวเลขนะคะถ้าใครอยากได้ตัวเลขนำโชคให้ย้อนไปดูไลฟ์สดนะคะของฮานอยพิเศษนะคะตัวเลขนำโชคมีอยู่ห้าตัวนะคะตัวเลขนำโชคก็คือสามารถ นำไปวิ่งลูดจับคู่ได้เลยนะคะสองตัวสามตัวบนล่างไปกลับนะคะ ใช้เฉพาะฮานอยพิเศษนะคะแต่ถ้าอยากจะใช้ตัวอื่นก็ใช้ได้แล้วแต่ท่านนะคะ สำหรับเอ่อเลขคู่ก็จะมี สามสี่ สามหนึ่ง เอาใหม่นะเอาใหม่นะสามหนึ่ง สามสี่ สี่ศูนย์ หนึ่งหก เก้าหนึ่ง เก้าสาม สามหนึ่ง สามสี่ สี่ศูนย์ หนึ่งหก เก้าหนึ่ง เก้าสาม ตัวรองก็จะมีสี่ห้า ห้าเก้า สี่ห้าและห้าเก้านะคะ สี่ห้า และห้าเก้านะคะ วิ่งรูดสามรองสี่ วิ่งรูดสามรองสี่นะคะ สามตัวก็จะมี สามเก้าสี่ สามเก้าสี่ สี่ห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ สามหนึ่งหกนะคะสามหนึ่งหก ใครยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะเดี๋ยวแอดแปะลิงก์ไว้ให้เด้อพี่น้องเด้อ ใครยังไม่มีที่เสี่ยงโชคนะคะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะใต้คลิปวิดีโอของ เอ่อช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะแล้วก็ไลฟ์สดก็มีนะคะพี่น้องเข้าไปเลยคลิกเข้าไปเลยนะคะ ก็เอ่อ โอนไวจ่ายจริงนะวสันแฟนคลับเพื่อนบอกมานะคะหลายคนที่เข้าไปก็ ไลน์มาหาเจ๊ตังบอกว่าโอเคนะใช้ได้นะเขาบอกว่าเว็บนี้ใช้ได้อยู่เด้อวสันนะคะ สำหรับใครที่เสี่ยงโชคเนาะตัวแอดเองแอดก็บ่ได้อันนั้น เสี่ยงนะคะเนาะเพราะว่าแอดให้แต่ตัวเลขบอกแฟนคลับแต่แรกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามทั้งสี่ช่องนะคะ พวกมันนี้จะเป็นอีหยังพี่น้องเป็นคลื่นไส้ไหมนอนบ่อิ่มไหม มันเป็นเหมือนคลื่นไส้อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อลูกแฟนคลับบอกว่าเริ่มไม่เข้าแล้วล่ะนี่เนาะ ตัวเลขมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะเข้าตลอดได้พี่น้องมันก็มีเข้ามีหลุดนะคะเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะ เจ๊ตังตอบแฟนคลับไปนำเดี๋ยวนี้กดไลค์กดเลิฟอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์พี่น้อง อืมกะ บ่มีเวลาเนาะค่ะก็เลยเอาเฮ็ดตอนนี้แหละใช้เวลาให้ เป็นประโยชน์ให้มากที่สุด แฟนคลับก็อย่าว่าเด้อค่ะเด้อ มันปวดหัวอีหลีมื้อนี้ปวดหัวมากตั้งแต่เมื่อหลายวันละสามวันนี้ละ ไม่ค่อยสบายสงสัยคิดเลขมากไปหน่อย ที่แรกก็ปวดว่าเลขภูเขาอันพอเลขเขาก็ไข้จังน้อย แต่ว่าว่าสิดีขึ้นกะ เริ่มมาปวดอีกแล้ววันนี้แต่ว่ามันอาจจะเกี่ยวกับที่เราไม่สบายด้วยนะคะก็ไม่ใช่เฉพาะตัวเลขอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิมีหลายปัจจัยคือกันละคนเฮามันก็ต้องมีเรื่องซีเรียสทุกคนก็ต้องมีเรื่องซีเรียสเรื่องเครียดเครียดกันทั้งนั้นนะคะ แต่ถ้าเราดวงดีเราโชคดีเราก็จะไม่ซีเรียส <laughs> แม่นบ่พี่น้องนะคะ อ่าโอเคเป็นกำลังใจให้สุกูสุคนเด้อค่ะพี่น้องเด้อนะ ตัวเลขฮานอยพิเศษวันนี้ก็สามหนึ่งสามสี่ สี่ศูนย์นะคะหนึ่งหก เก้าหนึ่ง เก้าสาม นะคะตัวกันก็มีสี่ห้า ห้าเก้าวิ่งลูดสามรองสี่ สามสามเก้าสี่ สี่ห้าศูนย์และสามหนึ่งหกนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสุกูสุขคนบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ